ไปญี่ปุ่นกันเถอะเย้ ไปญี่ปุ่นกันเถอะเย้
ไปญี่ปุ่นกันเถอะ
うんとでろうんち、うんとでろうんち、頑張って頑張ってふんばって、はい、お尻の穴をポカッと開けて、トイレをめがけてうーん。
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ยูฟูอิน เมืองแห่งความน่ารักกุ้งกิ้ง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 
まだまだプップップー。
データか。
ま
สวยแต่รูปจุบไม่หอมมา
อาหารน่ะก็เหมือนอีเก๋
อังนี้อ้วไม่รู้อ้วไม่เคย
ตอนนี้เรือก็มาเทียบท่าชินจูเกาะ
จัง
ชินจู
นะ
ชินกู เสร็จแล้วล่ะแล้วก็จะส่งไปที่ท่าเรือ
ชิน ไอโนชิมะ
ไอโนชิมะเพื่อไปดูแมวกัน แล้วเราขึ้นไปข้างบนกัน
เป็นไงล่ะ ในส่วนของแฟนคลับทำหน้าที่ได้ดีมาก
何でもできそう、君のおかげさうんち。明日もまた会おうね。うんちうんちうんち。うんとでろうんち、うんとでろうんち、頑張って
ก็ได้มาดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติของวัดนันโซอินกันเรียบร้อยแล้ว
てば
ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์ของวัดนี้นะ เป็นพระนอน
と開けて、トイレをめがけてうーんうーん。
データか。
まだま
ค่ะ อาจารย์อาจารย์ไม่บาปเลยชี้เป็นชี้ตายเป็นมากอ่ะคือ
データか。
ププー
データか。
ピピー、来ました来ました、この感じ。出てきた。
ใช่
เป็นเบียร์เสียองุ่น
น้ำลายน้ำลายใจเย็น
ข้างในมีอะไรบ้างข้างในมีอะไรบ้าง
ไม่ทันละ ข้างในเป็นเทศกาลเบียร์ป่ะเราไปดูกัน
空も飛べそう、何でもできそう、君のおかげさうんち。明日もまた会おうね。うんちうんちうんち。
うんとでろうんち
อะไรค่ะอาจารย์ อุ้ย ดูความนุ่มนะคะ ดูความนุ่มของมันนะคะ เป็นไงคะอาจารย์ โอ้ยตายแล้ว อาจารย์ลอย อุ้ยละลาย มีความละลายในปาก อันนี้นิ่มมาก
ไม่รู้สึกว่าหนักเลย
ไม่รู้สึกว่าหนัก